ประสบการณ์ระบบทีมวิธีการเล่นและหัวจิตหัวใจของนักเตะสโมสร PBDS ยอดทีมเดินสายเงินล้านจากจังหวัดเลยทีมนี้เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเหนือกว่าทุกทีมแล้วนะครับ คือพอเรามองรายการล่าสุดอย่างสัตหีบโอเพ่นคัพครั้งที่สี่ชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าตอนนี้เนี่ยวิธีการต่างๆรวมไปถึงการเล่นหัวจิตหัวใจการเข้าใจเกมของนักเตะในทีม PBDS เนี่ยโคตรดีและเขาเนี่ยก็ไม่ตื่นตระหนกต่อ ทีมที่กำลังเจอนะครับก็เห็นได้ชัดเลยนะว่านัดชิงเนี่ย PBDS เนี่ยโดนโดนจินพัฒน์นำไปสองประตูต่อศูนย์แต่ว่าเขาก็รวบรวมหัวจิตหัวใจเล่นด้วยวิธีการของเขาเนี่ยและสามารถกลับมาตีเสมอได้และเอาชนะในการดวลจุดโทษไปในที่สุดนะครับแล้วก็คว้าแชมป์เงินล้านไปคือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยใครเจอ PBDS เนี่ยก็เหนื่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เรื่องของประสบการณ์เรื่องของวิธีการเล่นเนี่ย เหนือกว่าทุกทีมแล้วก็การที่เขาได้ผ่องถ่ายเรื่องของกำลังนักเตะเนี่ยโคตรดีนักเตะมีความฟิตอย่างมากนะครับวิธีการเล่นเนี่ยคือต้องบอกว่าตอนนี้เป็นรูปแบบการเล่นที่ เขาใช้ผู้รักษาประตูมาเล่นบอลอย่างบอลโอดินที่สามารถ control ฟุตบอลดีมีทักษะในการเล่นฟุตบอลครองบอลรวมถึงการยิงประตูจากระยะไกลเนี่ยบอลโอดินเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่เด็ดแล้วก็ที่สำคัญของสโมสร PBDS เลยครับเป็นวิธีการที่ ทุกทีมถ้าอยากประสบความสำเร็จคุณต้องมีผู้รักษาประตูที่เป็นแบบบอลโอดินนะครับแล้วก็ภายในทีมทุกคนเนี่ยบางแวนบางฟานบางซ้อนเนี่ยทุกคนมีเรื่องของพละกำลังที่ดีและรู้ว่ากำลังจะทำอะไรอยู่รู้ว่าจังหวะไหนควรทำจังหวะไหนควรเพาะควรผ่อนควรหนักทีมนี้เนี่ย PBDS เนี่ยเขามีประสบการณ์ คือตอนนี้เนี่ยใครอยากประสบความสำเร็จในรูปแบบฟุตบอลเจ็ดคนเดินสายแบบนี้เนี่ยต้องศึกษาวิธีการเล่นของทีม PBDS นะครับอันนี้ขอชื่นชมจากใจเลยว่าเขาทำให้เป็นตัวอย่างได้อย่างยอดเยี่ยมเลยตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าผ่านมาแค่ สี่ห้า เดือนเนี่ยเขา เก็บเงินรางวัลได้เป็นเกือบสามล้านแล้วนะตั้งแต่แชมป์เงินล้านที่ฝางรวมถึงครั้งล่าสุดแชมป์ฟันแชมป์ชนแชมป์ไปประเทศอังกฤษก็ได้อีก ห้าแสน และรายการล่าสุดเนี่ยก็ได้อีกหนึ่งล้านก็ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับก็ขอชื่นชมเจ้าของทีมอย่างเขาซอบุ้งใช่ไหมฮะที่ตอนนี้เนี่ยพาทีมแบบ ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของฟุตบอลเดินสายเลยนะครับก็ใครที่ผ่านเข้ามาแล้วคิดเห็นแบบเดียวกับผมเนี่ยลองคอมเมนต์มาได้นะครับถ้าซอบุ้งหรือว่าใครผ่านมาเห็นก็ มาคอมเมนต์ได้แล้วก็อาจจะเออไว้มีโอกาสอุดหนุนเสื้อของ PBDS ต่อไปนะครับผมก็วันนี้มาพูดคุยประมาณนี้ใครคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับผม